ในดินแดนแห่งกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีวัดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธา และเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือ วัดสะแก สถานที่ซึ่งเป็นที่พำนักของพระมหาเถระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และปฏิปทาอันมั่นคง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พระคุณเจ้าหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ มีชาติกำเนิดในสกุลหนูศรี เดิมชื่อดู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีมะโรง ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ณ บ้านข้าวเม่า ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โยมบิดาชื่อพุทธ โยมมารดาชื่อพุ่ม ท่านมีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันสามคน ท่านเป็นบุตรคนสุดท้าย มีโยมพี่สาวสองคน เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสี่ค่ำ เดือนหก ณ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อกลั่น เจ้าอาวาสวัดพญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ มีหลวงพ่อแด่ เจ้าอาวาสวัดสะแก ขณะนั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีหลวงพ่อฉาย วัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญ ในพรรษาแรกๆนั้น ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ที่วัดประดู่ทรงธรรม โดยมีพระอาจารย์ผู้สอน คือท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม และหลวงพ่อรอด เป็นต้น ในด้านการปฏิบัติพระกรรมฐานนั้น ท่านได้ศึกษากับหลวงพ่อกลั่น ผู้เป็นอุปัชฌาย์ และหลวงพ่อเภา ศิษย์องค์สำคัญของหลวงพ่อกลั่น ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่าน เมื่อท่านบวชได้พรรษาที่สอง ประมาณปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หลวงพ่อกลั่นมรณภาพ ท่านจึงได้ศึกษาหาความรู้จากหลวงพ่อเภา เป็นสำคัญ นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาตำรับตำราที่มีอยู่ จากชาดกบ้าง จากธรรมบทบ้าง และด้วยความที่ท่านเป็นผู้ใฝ่รู้ รักการศึกษา ท่านจึงได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากพระอาจารย์อีกหลายท่าน ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและสระบุรี หลวงปู่ดู่เป็นผู้ที่มีอุบายธรรมลึกซึ้ง สามารถขัดเกลาจิตใจคนอย่างค่อยเป็นค่อยไป มิได้เร่งรัดเอาผล เช่น ครั้งหนึ่งมีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อน ซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่าน สนทนากันได้สักพักหนึ่ง เพื่อนที่เป็นลูกศิษย์ก็ชักชวนเพื่อนนักเลงเหล้าให้สมาทานศีลห้า พร้อมกับฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนา นักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่า จะให้ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้ยังไง ก็ผมยังกินเหล้าเมายาอยู่นี่ครับ หลวงปู่ท่านก็ตอบว่า เอ็งจะกินก็กินไปสิ ข้าไม่ว่า แต่ให้เอ็งปฏิบัติให้ข้าวันละห้านาทีก็พอ นักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่านั่งสมาธิแค่วันละห้านาที ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร จึงได้ตอบปากรับคำหลวงพ่อ ด้วยความที่เป็นคนนิสัยทำอะไรทำจริง ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอเรื่อยมา มิได้ขาดแม้แต่วันเดียว บางครั้งถึงขนาดงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆ พอได้เวลาปฏิบัติจิตของเขา เริ่มเสพคุ้นความสุข สงบ จากการที่จิตเป็นสมาธิ ไม่ช้าไม่นาน เขาก็สามารถเลิกเหล้าได้ โดยไม่รู้ตัว ด้วยอุบายธรรมที่น้อมนำมาจากหลวงปู่ ต่อมาเขาได้มีโอกาสมานมัสการท่านอีกครั้ง ที่นี้หลวงปู่ดู่ท่านให้โอวาทว่า ที่แกปฏิบัติอยู่ ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้า แต่เพื่อตัวแกเอง คำพูดของหลวงปู่ทำให้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้น ศรัทธาและความเพียรต่อการปฏิบัติก็มีมากขึ้นตามลำดับ ถัดจากนั้นไม่กี่ปี เขาผู้ที่อดีตเคยเป็นนักเลงเหล้า ก็ละเพศฆราวาสเข้าสู่เพศบรรพชิต ตั้งใจปฏิบัติธรรมเรื่อยมา การสอนของท่านนั้นไม่ได้เน้นแต่เพียงการนั่งหลับตาภาวนา หากแต่หมายรวมถึงการกำหนดดู กำหนดรู้ และพิจารณาสิ่งต่างๆ ในความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านชี้ให้เห็นถึงสังขาร ร่างกายที่มันเกิด มันตายอยู่ตลอดเวลา ท่านว่า เราวันนี้กับเราเมื่อตอนเป็นเด็ก มันก็ไม่เหมือนเก่า เราขณะนี้กับเราเมื่อวานก็ไม่เหมือนเก่า จึงว่าเราเมื่อตอนเป็นเด็ก หรือเราเมื่อวานมันได้ตายไปแล้ว เรียกว่าร่างกาย เรามันเกิดตายอยู่ทุกล หายใจเข้าออก วันเกิดตายอยู่ทุกขณะจิต ท่านสอนให้บรรดาศิษย์เห็นจริงถึงความสำคัญของความทุกข์ยาก ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในโลก ท่านจึงพูดบ่อยครั้งว่า การที่เราประสบทุกข์ นั่นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะอาศัยทุกข์นั่นแหละจึงทำให้เราเกิดปัญญาขึ้นได้ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ คือแสงสว่างแห่งธรรมที่นำพาผู้ศรัทธาสู่เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ และเป็นหนึ่งในพระมหาเถระผู้ที่เป็นเคารพรักของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ